วันนี้วันพุธนะครับ เรามาดูพื้นฐานหุ้นกัน แล้ววันนี้หุ้นที่เราเลือกมาคือ NSL นะครับ ไม่มีกระแสเลยตัวนี้
<laughs> แต่ว่าเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าหนึ่งใน นักเรียนรุ่นคนหนึ่งของเรามาถามว่ามันมีลักษณะของ pattern กราฟที่เป็นเหมือนจะต้นเทรนด์ไหม
อ๋อ นี่ทำคลิป
แล้วตอนมีต้นทุนมันมี story มีอะไรน่าสนใจมันถึงจะเป็นต้นเทรนด์ได้ไหมคือลักษณะหุ้นที่ต้นเทรนด์แปลว่าเตรียมจะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่นะ
นี่ทำคลิปแบบไม่ห่วงเลยว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่า แต่คนที่จะมาดูโชคดีแน่ๆ
ส่วนจะเป็นต้นเทรนด์หรือไม่เป็นต้นเทรนด์เวลาจะให้คำตอบว่า story ธุรกิจของเขาเนี่ยจะไปในทิศทางที่คาดการณ์กันอยู่ไหมนะครับ
ครับ
งั้นก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนช่องเรากด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเรามาดูกราฟเทคนิคกันก่อนทำไมอยู่ๆนักเรียนเราถึงสนใจขึ้นมาถ้าดูกราฟ time frame day นะครับเป็น time frame day ไหมราคาเนี่ยหลังจากมี divergence ก็ตัดผ่านขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 ได้แล้วก็ยืนเหนือมาหลายวันแล้วด้วยนะครับสำหรับของ SL งั้นจากโซนล่างวิ่งขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 ได้ก็เป็นลักษณะหุ้นทรงที่จะเป็นต้นเทรนได้นะครับเมื่อเช็คไปยัง time frame week ดูซิว่าเขาเป็นต้นเทรนที่มาจาก low ที่ลึกไหมหรือว่าเป็นขาขึ้นอยู่แล้วขึ้นถ้าดูจุดนี้นะครับเขาเคยอยู่ราคาเคย high ประมาณแต่แถวสัก26 บาทโซนนี้นะ26 บาทลงไปลงลึกไปถึงประมาณ17 บาทตอนนี้กลับมาอยู่แถว21 21.6 ในขณะนี้นะครับและตัวของ time frame week เองก็มีลักษณะกลับตัวเรียบร้อยแล้วและเป็นเทรนใน time frame week แล้วด้วยมีโอกาสเป็นต้นเทรนสำหรับของตัว NSL นะครับทีนี้พอเป็นต้นเทรนแล้วเนี่ยคำถามคือธุรกิจทำอะไรมีโอกาสไปได้แค่ไหนมาดูกันนะครับเรามาดูงบตารางผลประกอบการนะครับหน้าปีนี่งบปิดสิ้นปีเรียบร้อยแล้วนะครับ31 ธันวาคม 66 เรียบร้อยแล้วหนี้สินรวมอยู่ที่ 923.2 ล้านในส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ 1,559.66 ล้านก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่หนี้สินไม่สูงหนี้สินต่ำทีเดียวฝั่งของทุนจดทะเบียนก็3ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้เพิ่มอะไรรายได้รวมเป็นไงบ้างรายได้รวมเห็นว่าโอ้รายได้รวมนี่มีการเติบโตต่อเนื่องด้วยนะตั้งแต่ปี63จนยันปี6รายได้รวมเติบโตต่อเนื่อง 2,900 เป็น 3,000 เป็น 4,000 ปีนี้โตจาก 4,000 เป็น 4,800 โตประมาณ 20% อ่ะ
ใช้ได้เลยนะ
ส่งรายได้มีงานเติบโตทีเดียวเติบโตต่อเนื่องเลยนะครับฝั่งกำไรสุทธิเป็นไงรายได้โตกำไรสุทธิก็โตจากปี6 251 ล้านเป็น191 ล้านเป็น297และโตเป็น333 ล้านต้องบอกการเติบโตของกำไรสุทธิก็ถือว่าโอเคเลยนะตัวเลขสวยทีเดียวนะครับ
มันก็ล้อไปกับรายได้รวมเลย
รอรายได้รวมด้วยกำไรต่อหุ้นก็จาก68 สตางค์เป็นมีปีนี้ลดลงนิด70 สตางค์เพราะปีนี้มีการนะเราดูว่าทำไมกำไรต่อหุ้นดันลดลงมาผมว่าทำไมลดลงอ่ะพี่กำไรสุทธิมันเพิ่มนะก็ไปดูตรงนี้ครับหุ้นมันเพิ่มจาก225มาเป็น300มีการเพิ่มทุนเข้ามาซึ่งเพิ่มทุนตรงนี้ไปดูย้อนหลังอีกทีว่าหาข้อมูลว่าเป็นการเพิ่มจากไหนมีการแจกหุ้นปันผลหรือว่าเพิ่มทุนจริงหรือว่าแจกวอร์เรนต์อะไรก็ว่าไปไปดูงั้นกำไรต่อหุ้นก็ไปนะอ๋อโทษไม่ได้ลดลงนะอย่างมีเพิ่มนะเพิ่มเหมือนกันแล้วก็ขนาดหุ้นเพิ่มแต่กำไรต่อหุ้นก็ยังเพิ่มนะแต่เพิ่มในสัดส่วนที่ลดลงเทียบกับกำไรต่อหุ้นก็กำไรสุทธิก็เป็นไงอาจจะเพิ่มลดลงไปนิดนึงในสัดส่วนที่ลดลงนิดนึงครับ
คือเพิ่มไม่มากอะนิดเดียว
เพิ่มไม่มากเลย แล้วก็ปี 65 ก็อยู่ 99 สตางค์นะครับ พอปีนี้ 66 ที่ผ่านมา 1.11 บาทเลยกำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้น
อื้อฮือ
ส่วน ROE ตัวเลขสวยทีเดียวอยู่ระดับหลัก 2 หลักและ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% เลยนะครับแถวๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดมาส่วน ROE ก็นะครับ นี่คือฝั่งของตารางผลประกอบการโดยคร่าวๆ เราไปดูของ fact sheet ละเอียดเขานิดนะครับ ธุรกิจก็คืออะไรครับ NSL Food ครับจำหน่ายพวกสินค้าเบเกอรี่อาหารรองท้องขนมขบเคี้ยว รวมทั้งนำเข้าและจำหน่ายเนื้อสัตว์และผักแช่แข็งนี่ธุรกิจของเขา เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่าสินค้าก็มีอะไรบ้าง ไปดูฝั่งของสัดส่วนผู้ถือหุ้นล่ะครับ คือผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งพี่นิกถือสัก 72%
อื้อฮือ
เจ้าของหวงมากหุ้นนี้ <laughs> free float เลยต่ำมากครับ
<chuckles>
free float แค่ 27% เองนะครับ ตัวของเจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ย 72% ไม่ปล่อย ในฝั่งของการจ่ายปันผลก็ปันผลในรูปเงินสดตลอดมานะครับ ต้องถือว่าจ่ายปันผลสม่ำเสมอแต่ไม่ได้สูงมากนะปันผลก็ 25 สตางค์ 30 สตางค์ต่อปีนะครับ เท่าที่ดูนะ ปีที่โอ้โทษนะปีรอบประมาณ 50 สตางค์ถึง 60 สตางค์ต่อหุ้นต่อปีนะครับ อยู่ประมาณนี้ 50-60 สตางค์ก็ไม่ถึงกับสูงเพราะราคาหุ้น20 กว่าบาทนะครับ แต่ payout ratio จะสูงนะโดย payout ratio จะสูง 50-60 สตางค์นะสัก10ท่าน1บาท 2 บาทคือ 10โอเค ก็ประมาณสัก 3-4% โดยประมาณนะครับ งบแสดงฐานะการเงินเป็นไงครับ เงินสดเทียบเท่าประมาณ133 ล้าน ลูกหนี้การค้าก็มีเพิ่มขึ้นมาจากปี 66 หน่อยหนึ่งนะครับ จาก 595 เป็น 731 ล้าน ฝั่งของสินค้าคงเหลือก็ทรงๆประมาณเดิมนะครับ 260 270 ล้านประมาณนี้ ไปดูฝั่งของหนี้สินเป็นไงครับหนี้นะครับ มีหนี้เบิกเกินบัญชีและกู้ยืมประมาณสัก 60 ล้าน หนี้ระยะยาวที่ถึงดิวภายใน 1 ปีประมาณสัก 73 ล้านนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวเงินสดและเทียบเท่าเงินสดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ถือว่าหนี้สูงอะไรรับมือได้ไม่ยากเลยในฝั่งของหนี้สินถ้ารวมหนี้สินหมุนเวียนอยู่ประมาณ 859 ล้าน เมื่อเทียบกับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ประมาณแต่ละครับ 1,300 กว่าล้านก็ต้องบอกว่า current ratio โอเคเลยมีปัญหาอะไรกับตัว NSL ครับฝั่งงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นไงครับ รายได้จากการดำเนินธุรกิจก็โตขึ้นตลอดมาอย่างที่เรียนนะครับ ปี 65 อยู่ที่ 4,001 ล้าน ไม่ใช่ 4,100 นั้น 4,000 กับ 1 ล้าน โตเป็น 4,792 ล้าน ก็โตประมาณร่วมๆ 20% นะครับสำหรับฝ่ายรายได้ตัวของรายได้ตรงนะครับ ในขณะที่กำไรสุทธิเป็นไงครับ ก็โตจาก 297.6 มาเป็น 333 ล้าน โตค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับกำไรต่อหุ้นก็จาก 99 สตางค์เป็น 1 บาทจุด11 1 บาท11 สตางค์ต่อหุ้น ฝั่งของ Cash Flow เป็นไงครับ Cash Flow ก็เป็นบวกกำไรเพิ่ม Cash Flow บวกเพิ่ม Cash Flow เป็นบวกเพิ่มก็ต้องบอกว่าสอดคล้องนะครับ Cash Flow เป็นบวกแบบนี้ก็แสดงว่าที่ขายมาก็เก็บเงินได้อยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียว Cash Flow เลยเป็นบวกกำไรโต Cash Flow เป็นบวกโตด้วยนะครับในฝั่ง ratio สำคัญพวกระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยอย่างเงี้ยก็ทรงๆประมาณเดิมแถวๆ50 วันประมาณนี้ครับในขณะระยะขายสินค้าเฉลี่ยก็ประมาณเดิม 25 วันแถวๆนี้ครับ24-25 วันเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าเป็นไงครับก็ประมาณ 50 กว่าวันใกล้ๆเคียงระยะเวลาเก็บหนี้คือเขาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้ายาวกว่าระยะเวลาเก็บหนี้นะ
อืม คือเก็บเงินเร็วกว่าจ่ายอะว่างั้น
งั้นวงจรเงินสดก็เลยเป็นไงครับสั้นดีประมาณ10 กว่าวันนี้ของเขานะ 18 19 วัน 20 วันประมาณนี้ไม่เกินนี้ วงจรเงินสดถือว่าสั้นสำหรับธุรกิจของ NSL คือวงจรเงินสดเนี่ยยิ่งสั้นมันยิ่งดีเพราะแปลว่าอะไรแปลว่าเงินจ่ายออกไปเพื่อทำธุรกิจแล้วรับกลับมาเนี่ยรับกลับมาเร็วทีนี้เราไปดูฝั่งของโครงสร้างพวกรายได้ก่อนนะครับโครงสร้างรายได้ก็มาจากอะไรบ้างครับกลุ่มเบเกอรี่และรองท้องเนี่ยก็ประมาณสัก 3,600 กว่าล้าน กลุ่มแบรนด์ NSL ซื้อมาขายไปสัก34 ล้านใช่ไหม food service สัก288นะครับพวก OEM อื่นๆสัก34 ล้านนะครับถ้าแยกเป็นสัดส่วนก็คือกลุ่มเบเกอรี่รองท้องไป 90% แล้วล่ะแบรนด์ NSL สัก 0.87 กลุ่ม food service สัก 7% นะครับแล้วเกือบทั้งหมดรายได้อยู่ในประเทศนะครับคือในประเทศสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 90% ในประเทศใช่ไหมงบ R&D ในช่วงที่ผ่านมาก็มีเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นประมาณมีงบ R&D เพิ่มขึ้นมารายได้ต่างประเทศส่วนใหญ่อยู่ประเทศไหนกันบ้างก็ไล่ดูนะครับเดี๋ยวไล่ดูต่างประเทศนี้มีสิงคโปร์นะครับมีที่ไหนครับฮ่องกงอินโดนีเซียนิดนิดหน่อยๆนะไม่ได้มากต่างประเทศก็มีนิดน้อยนะครับทีนี้ไปดูสินค้าเขานี่ก็ธุรกิจเขาทำอะไรนี่นะครับส่วนประกอบธุรกิจและผลดำเนินงานเขาที่นี่ธุรกิจนี่สินค้าพอรู้จักกันไหมครับ
เกาหลี อืม
อ๋อ
โอ้ผมนี่ลูกค้าประจำเขาเลยเนี่ย
พวก เช้าเช้ารองท้องอย่าว่าอะไรก็ <laughs> นี่ผมก็เหมือนกัน
เออ <chuckles>
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าของ NSL นะซื้อไม่ได้ดูว่าใครเป็นเจ้าของ
เออ เดินเข้าเซเว่นไปเนี่ยไส้กรอกชีสเนี่ยตรงกลางเนี่ยประจำ
เนี่ยพวกนี้ ครับ ใช่ตัวนี้ผมก็เหมือนกันตอนนี้เช้าก็ทีต้องติดใช่ไหม
<chuckles> อร่อยอะ <chuckles> เออ <chuckles>
<laughs> นี่คือสินค้าเขานะครับ ของ NSL นะครับคือตัวของรายได้เติบโตต่อเนื่องมา 3-4 ปี ตัวกำไรก็เติบโตต่อเนื่องมา 3-4 ปีครับนี่คือภาพของเรา ในขณะที่ภาพราคาหุ้นเป็นลักษณะที่หลังจากทำโลลงมาเนี่ยเขาก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วขึ้นมายืนเหนือ EMA 200 ใน Time Frame Day ได้แล้วด้วยมีแนวโน้มส่งที่จะเป็นต้นเทรนด์ได้ ส่วนจะไปได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องไปวิเคราะห์หาข้อมูลต่อว่าตัวของธุรกิจสินค้าของเขานี่มีแนวโน้มยอดขายจะโตต่อเนื่องไหมเขาโตต่อเนื่องมา3ปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะคือบางคนเห็นโตต่อเนื่อง 3-4 ปีมันเป็นไปได้ที่จะโตต่อ แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้โตต่อ
อะ
ซึ่งปัจจัยมันจะขึ้นอยู่กับการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก
อืม
การท่องเที่ยวเกี่ยวข้องแน่นอนครับถ้ายอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นสินค้าของเขาเท่าที่เห็นเนี่ยเขาวางขายใน รู้สึกหลายที่รวมทั้งพวกเซเว่นด้วยใช่ไหม
ก
ก็ส่วนใหญ่ก็ในเซเว่น
็ เท่าที่ผมสังเกตดูนะอาจารย์ตอนนี้พวกฝรั่งที่มาไทยเนี่ยทำ TikTok กันนะเขา Amazing กับเซเว่นมาก
เหรอ
เออถูกแล้วอิ่มมีทุกอย่าง
นะครับ
แล้วก็2เดือนแรกของปี67เนี่ยครับนักท่องเที่ยวจีนมาล้านคนละ
เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขเชิงบวกที่เกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
อัตราการเติบโต GDP การบริโภคภายในประเทศเนี่ยจะส่งผลต่อธุรกิจนี้แน่ๆแต่ว่าเขาเป็นสินค้าฝั่งอาหารเพราะฉะนั้นถ้าตัว ภาพรวมเศรษฐกิจตกลงเนี่ยการตกลงของเขาเนี่ยอาจจะไม่แรงมากเพราะว่า
ต้องกินต้องใช้อะ
เป็นสินค้าที่เรียกว่าไม่มีเข้าถึงแมสอ่ะไม่ใช่ราคาอาหารฝั่งของพวก luxury อะไรนะครับ
คืออย่างไอ้แซนด์วิชไส้กรอกชีสอะเวลาผมไปไหนไกลๆหรือแวะเซเว่นอะไรเงี้ยก็จะกินไอเนี่ยประจำ
ครับ
ออกไปออฟฟิศตอนเช้าๆเนี่ยโดนทุกที
แต่ฝั่งปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบอ่ะ
อืม
ฝั่งเขาหนี้สินไม่สูงเพราะฉะนั้นเรื่องดอกเบี้ยจะกระทบไม่เยอะ
ก็ไม่ลบนะอาจารย์อันนี้ <chuckles> อืม
แต่ว่า ใช่ไหม แต่ว่าตัวที่จะกระทบเป็นลบแรงของเขาได้ก็น่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบ
ใช่ครับ จะแพงขึ้นหรือเปล่า
แล้วพวกต้นทุนวัตถุดิบต้องติดตามที่จะมีผลกระทบต่อเรื่องของผลกำไรขาดทุนก็ได้
เงินเฟ้อก็จะมาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าครับอย่างนี้
แน่นอนเงินเฟ้อเกี่ยวแน่ครับเพราะคือเงินถ้ายังเป็นเงินเฟ้อฝั่งที่เป็นต้นทุนอาหารนะจะมาเกี่ยวข้องแน่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจจะลงทุนในหุ้นตัวนี้สิ่งที่ต้องทำการบ้านเพิ่มก็คือวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตการบริโภคภายในประเทศวิเคราะห์ฝั่งต้นทุนมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตไหมครับสัดส่วนของเขาส่วนใหญ่อยู่ในประเทศเพราะค่าเงินจะไม่เกี่ยวมากมายแต่ต้องติดตาม story เขาต่อว่าเรื่องของเขาเนี่ยเขากำลังจะมีโครงการขยายไปลงทุนอะไรเพิ่มไหมในต่างประเทศมีไหมนี่ต้องติดตามต่อติดตามต่อว่าเนื่องจากส่วนใหญ่เขาขายในประเทศถ้าจะขยายไปยังต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีโอกาสเจอเรื่องของคาร์บอนเครดิตมากมายแค่ไหนด้วย
อืม ใช่ครับ ค่าเงินด้วย
ค่าเงินด้วยแต่ว่าณตอนนี้ 90% อยู่ในประเทศอยู่แล้วเรื่องค่าเงินเรื่องพวกคาร์บอนเครดิตจะยังไม่กระทบมากสำหรับตัวเขานะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เราเห็นกันคร่าวๆไปแล้วนะครับว่าเขาขยายไปประเทศไหนบ้างและถ้าเกิดว่าเขาขยายไปต่างประเทศเนี่ยสัดส่วนมันน่าจะไปโผล่ที่ประเทศไหนสัดส่วนมันน่าจะไปโผล่ที่ประเทศไหนมากกว่ากันเขาต้องเลือก
นะครับงั้น story พวกนี้จะเกี่ยวข้องในการวิเคราะห์ณราคาณปัจจุบันตอนนี้เป็นราคาที่เหมาะสมที่จะซื้อหรือไม่ขึ้นอยู่กับแผนแต่ละคนว่าลงทุนแล้วคาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ในการลงทุนงั้นราคาเหมาะสมแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ครับเราให้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับใครคิดเห็นยังไงอยากสรุปยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับว่าตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่าคาดหวังผลตอบแทนกันยังไงกันบ้างลองมาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับหรือแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ